เพิ่งรู้ คู่รักชื่อดังเลิกกันเพราะฝ่ายชายไม่อยากมีลูก สุดท้ายรีเทิร์น อีกหนึ่งคู่รักที่แม้จะมีลูกแล้วแต่เติมโมเมนต์สวีทให้กันและกันอยู่เรื่อยๆระหว่าง เอมมี่มรกต และเจมส์จิรายุสล่าสุดทั้งคู่ควงแขนเปิดใจกับชีวิตคู่ที่เดินทางมาถึง สิบเจ็ด ปีผ่านรายการ คุยแซบโชว์มีบางช่วงบางตอนเผยถึงช่วงที่คบกันมา หก ปีความเห็นไม่ตรงกันแล้วเลิก หนุ่ม เรื่องมีลูก เอมมี่ พอเราคบกันมาหลายปีแล้วเราก็เล่าความฝันให้เขาฟังเขาจะพูดตลอดเวลาว่าเขาไม่อยากมีลูก มี่รู้สึกว่ามี่เกิดมาเป็นมนุษย์แม่ อยากมีลูกแล้วเขาก็ไม่เก็ตจนปีที่หก เราก็เริ่มซีเรียสขึ้น เราก็อายุยี่สิบปลายปลายแล้วก็คุยกันเรื่องนี้ก็หลายรอบที่คุยแต่มันก็ไม่ลงตัวสักที ครั้งสุดท้ายทะเลาะกันยิ่งใหญ่เลย หนุ่ม เรื่องนี้มันทำให้เรามีความหงุดหงิด เหมือนต่างคนต่างมีข้อนี้ในใจพี่ไม่อยากมีจริงๆ พี่เคยบอกว่าโลกเราสมัยนี้มันอยู่ยาก คนไม่น่ารักเหมือนสมัยก่อน แล้วพี่รู้สึกว่าพี่เป็นคนรักคนไม่ค่อยเป็น เวลารักใครเนี่ยก็จะรักมาก แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าคนนั้นจะอึดอัด รักแล้วเราก็ต้องมานั่งเป็นห่วง เห็นแก่ตัวแหละ คือมันไม่อยากมีความรู้สึกแบบนั้นกับใคร แล้วเขาก็สตรองมากที่อยากมีมันหาจุดลงตัวไม่ได้ มันก็เริ่มทะเลาะกันเรื่องอื่น แต่เรื่องนี้มันเหมือนติดอยู่ในใจ สุดท้ายวันหนึ่งก็เลิกกัน นั่นแหละห่างกันสักสองปี เอมมี่ หนูก็ไปเดทกับคนอื่น หนุ่ม ออกเดทเต็มเหนียวเลยกลับมาโสด เอมมี่ พี่หนุ่มไปคุยกับคนอื่น เราก็ไปคุยกับคนอื่น มันรู้สึกยังไม่ใช่ยังคิดถึงกันอยู่ หนุ่ม เห็นพี่หนุ่มไปคุยกับคนอื่นเลย รีบกลับมา ก็ขอนัดคุยก็มาคุยกันว่าเอายังไงรักกันก็รักกัน อยากจะกลับมาคบกันไหมก็มีข้อสรุปง่ายๆพี่หนุ่มให้เวลาสองปีแต่งงานมีลูกสเต็ปแรกพี่ยอมก่อน แต่เขาก็ยอมจากมุมที่ยังไงเขาต้องมีให้ได้ พี่ก็บอกอย่างนี้ไหมสองปีแล้วให้ธรรมชาติกำหนดว่าเราจะมีลูกไหม แต่ต้องสัญญานะว่าถ้าสองปีแล้วอยู่ต้องไม่งอแงถ้าพ้นไปแล้ว เราก็ใช้ชีวิตสองคนคือข้อตกลงเจอกันคนละครึ่งทางแล้วก็กลับมาและแต่งงาน มาใช้ชีวิตพยายามมีลูกกันสองปี เอมมี่ เราต้องมานั่งดูวันไข่ตกแล้วก็สะกิดถึงเวลาแล้วแล้วเขาไม่ชอบอะไรที่โดนบังคับอยู่แล้วหกเดือนก็ไม่ติดทุกๆเดือนเวลาเราตรวจแล้วไม่ขึ้นสองขีดเราก็จะเสียใจ หนุ่ม หกเดือนแรกมันไปชนวันเกิดเขาพอดี พี่ก็เห็นว่าเขาดูกระเป๋ามานานแล้ว พี่ก็ถามว่าเอาไหมมี่ พี่หนุ่มซื้อให้แต่แลกกันว่าขอย่นเวลานะหายไปปีหนึ่ง มี่เขาอยากมีลูกมาก เขาก็คืดสักพักประมาณครึ่งชั่วโมง กลับมาแล้วบอกว่า เอมมี่ เอากระเป๋า หนุ่ม พี่หนุ่มก็โอเค ซื้อกระเป๋าให้ลดเวลาลงหกเดือนสุดท้ายนี่แหละ ร้องไห้ทุกเดือนเวลาตรวจแล้วไม่มา ไม่มีพี่ก็เริ่มเห็นแล้วว่าดาราใส่หรือว่าเรื่องจริง พอดีเราไปเจอเพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นคุณหมอ เอมมี่ พี่หนุ่มก็โอเคที่จะไปตรวจจนมาถึงขั้นที่ธรรมชาติมันก็ไม่ติดสักที พี่หมอก็เลยบอกว่ามันมีวิธีการแบบฉีดเชื้อ พี่หนุ่มก็เลยบอกโอคลองดูไหมแต่ก็ไม่ติด อาจจะมีความผิดปกตินี่มีเลือดไหลออกมาเยอะเราตกใจทรุดไปกับพื้นแล้วเป็นลมไปเลย เขามาเห็นแล้วอุ้มถามว่าโอเคไหม เขาคงเห็นว่ามี่เสียใจมากที่ไม่ติดด้วย แล้วยังมีปัญหาแบบนี้ เขาก็เลยยอม สภาพจิตใจตอนนั้นมันเป็นยังไง เอมมี่ ตอนนั้นหนึ่ง เสียใจด้วยเวลากำลังจะหมดแล้ว คงไม่มีลูกเราต้องรักษาสัญญาที่เคยบอกกับเขา เขาก็เลยบอกว่างั้นลองไปปรึกษาพี่หมออีกรอบ พี่หมอเลยแนะนำอีกวิธีเลยได้ทำอันนั้นครั้งแรก หนุ่ม สงสารเขาเขาดูอยากมีจริงๆ พี่หนุ่มก็เลยงั้นลองกิฟสักครั้ง ก็ติด ความรู้สึกที่เรารู้ว่าเราท้องแล้ว ตอนนั้นมี่รู้สึกยังไง เอมมี่ ตอนนั้นรู้สึกดีใจมากๆในความลำบากคือรกเกาะต่ำลูกเกาะต่ำต้องอยู่นิ่งๆสองอาทิตย์เต็มๆ